ตอนนี้เรากำลังจะเข้าในป่าดงดิบนะ นี่เรากำลังจะเข้าในป่าดงดิบ โอ้เส้นทางศึกษาธรรมชาติ นี่บ้านผีเสื้อ อุ๊บอุ๊บโอ้โหลากไม้ครับผม ยาวไปยาวไป สวยๆครับบรรยากาศ ร่มรื่นร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่น เย็นเย็นสบายชิวๆ เย็นเย็นครับเย็นเย็น สวนรถไฟครับอากาศเย็นเย็นครับ อืมหอม หอมน้ำยาล้างห้องน้ำ <laughs> เดี๋ยวก็จะไปถึงตรงสะพานที่เราข้ามมาจากโน่นอ่ะเธอ สะพานที่จะข้ามไปโน่นอ่ะ สะพานที่จะข้ามไปสวนสิริกิติ์ไง นี่ไงถึงแล้ว เดี๋ยวก็ถึงแล้ว นี่ไงเขาห้ามเอาจักรยานข้ามไปนะ สะพาน แต่เข้าไปชมได้ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นไปเดี๋ยวไปนั่งตรงที่เป็นจราจรอ่ะ
ฮะ
หรือหรือจะหรือจะนั่งตรงนี้
นี่ไงที่นั่ง นั่งได้ไหมอ่ะ
ได้
นั่งกินได้หรือเปล่า
ได้หรือไปนั่งแบบธรรมชาติก่อนไปมา
เฮ้ยแต่ตรงนี้เย็นเนาะ
นะไปตรงนู้นก็ได้มามา